สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า หลังจากนี้ภายใน 20 วันเนี่ย หลังจากนี้ภายใน 20 วัน ภายใน 20 วันน่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนี้ภายใน 20 วันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันบ้างนะคะ ก็ 1 ทีมที่ 1 ทีมที่ 2 ทีมที่ 3 ทีมที่ 4 ให้เลือกมา 1 ทีมนะคะ เรามาเริ่มทีมที่ 1 นะคะ เรามาเริ่มทีมที่ 1 นะ ทีมที่ 1 นะคะ แปลได้ว่าศัตรูจะมาง้อขอคืนดีด้วย ท่านจะมีโชคลาภทางด้านการพนัน ท่านจะมีโชคลาภทางด้านการพนัน ถ้าไปบนบานศาลกล่าวกับพญานาคแล้วก็ รุกขเทวดาเนี่ย นางไม้ รุกขเทวดาประจำต้นไม้ คุณจะมีโชคลาภทางด้านการพนัน ถ้าไปบนบานศาลกล่าว ขอหวยจากพญานาคนะคะ ขอหวยจากพญานาค แล้วก็รุกขเทวดา แล้วก็นางไม้ มีผัวเมียคู่หนึ่งอ่ะคิดไม่ดีกับคุณ มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง คิดไม่ดีกับคุณ ผู้ชายคนนี้จะอายุมากกว่าคุณอ่ะประมาณ7 ปีขึ้น ผู้ชายอ่ะจะอายุมากกว่าคุณ แล้วก็แก่แล้วอ่ะ ส่วนผู้หญิงนี่ก็ อาจจะอายุรุ่นเดียวกับคุณ มีผัวเมียคู่หนึ่งอ่ะคิดไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่ หรือเนี่ยจะถูกหลอกลวง ให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ให้ระวังมิจฉาชีพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนที่เข้ามาหาคุณโดยไม่บริสุทธิ์ใจหรือมีแผนไม่ดี คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ด้วยที่คุณโดยที่ว่าคุณเนี่ย ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูได้ประกอบกับว่าหน้าที่การงานของคุณน่ะมันก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง บทสรุปเนี่ยคุณควรจะหาเวลา ไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้าง จะได้ ไม่เครียดนะคะ ทีนี้เรามาดูทีมที่2นะคะ สาวโสดหนุ่มโสด สาวโสดหนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี เป็นผู้หญิงสวย เป็นผู้ชายหน้าตาดี เป็นคนที่ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไร เป็นคนขยันทำมาหากิน คนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ได้ลูกสาวนะ แล้วก็ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วแวะมาเยี่ยมเยียน ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็จะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยจะเจอหมอเก่งๆมารักษาให้หาย จะมีคนมาสารภาพรักนะ มีสิทธิ์ที่หลังจากเนี้ยมีเกณฑ์จะถูกหวย มีเกณฑ์ถูกหวย จะมีคนมาสารภาพรัก หรือจะมีคนมอบรางวัลให้มีดวงที่จะได้รางวัล ช่วงเนี้ยท่านน่ะทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากเลย ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงินทำตัวดี หลังจากเนี้ยภายใน 20 วันเนี่ย ท่าน จะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น อาจจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าหรือ อาจจะมีการนัดเจอเพื่อนเก่าไปกินเหล้าไปสังสรรค์กัน ค่ะ ทีมที่3เราก็จะใช้ไพ่ทาโร่ดูนะคะ ท่านจะมีปัญหา ท่านจะมีปัญหาในเรื่องความรัก คนที่รักมักไม่ได้ คนที่ได้คือคนที่ไม่รัก ท่านจะมีปัญหากับคนหมู่มากหรือ จะตกเป็นเป้านินทาว่าร้าย ท่านจะมีศัตรูหลายคน หรือมีปัญหากับคนกลุ่มใหญ่ ท่านจะมีปัญหากับคนกลุ่มใหญ่หรือตกเป็นเป้านินทาว่าร้าย ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุมากกว่า ช่วงเนี้ยงานที่ท่านทำเนี่ย ผลงานที่ท่านทำเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะ ผลงานที่ท่านทำเนี่ย มีสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับรางวัล อาจจะได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับถ้วยรางวัล ได้รับรางวัลอะไรสักอย่าง ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุมากกว่า มีดวงที่จะได้เงินจากคนต่างชาติ ด้วยความที่ท่านน่ะเป็นคนที่ฉลาดเนี่ย ท่านจะสามารถ เอาชนะศัตรูและมีคนมาหลงชอบท่าน ความที่ว่าท่านเป็นคนมีเสน่ห์เนี่ย ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเนี่ย ได้เงินจากลูกค้า มีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ มีเกณฑ์ได้เงินจากลูกค้า บทสรุปเนี่ยก็คือว่าท่านสามารถเอาตัวรอดได้ ท่านสามารถเอาตัวรอดได้เพราะท่านเป็นคนเก่ง ทีมสุดท้ายค่ะ ทีมสุดท้าย ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต หลังจากนี้ภายใน 20 วันจะมีคนมาสารภาพรัก เป็นคนที่ หน้าที่การงานดี หลังจากนี้ภายใน 20 วันจะมีคนมาสารภาพรักท่าน เป็นคนที่ฐานะทางด้านการเงินดี ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ เนื้อคู่ที่ร่ำรวย ความที่ว่าท่านน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก จะมีเพศตรงข้ามเนี่ยมาแอบรักแอบชอบท่าน ให้ระวังหน่อยนะ อาจจะมีคนไม่ดีอ่ะ อาจจะมีคนไม่ดี อาจจะมีคนไม่ดีเข้ามาติดพันท่าน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เนื้อคู่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติ ให้ท่านน่ะไปวัด ทำบุญ การงานของท่านตอนนี้ การงานของท่านตอนนี้ จะมีความเจริญก้าวหน้า ให้ระวังนะ ท่านอาจจะไปมีปัญหากับคนที่ ท่านอาจจะไปมีปัญหากับคนที่ต่ำชั้นกว่า จะไปมีปัญหากับพวกอันธพาล คนที่เป็นนักเลง คนที่เป็นอันธพาลเนี่ย จะเข้ามาทำให้ท่านน่ะเดือดร้อนวุ่นวายใจได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ